กูเห็นชื่อไอ้สักคน
ผลไฟเล่นมันนี่ยังลุยไปเล่นนานละ
กูเห็นชื่อไอ้แนบอ๋อ
สนุกเลย
เฮ้ยเว้ยมึงอยู่ข้างบนแล้วเหรอ
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยพอดี
แนบกูต้องวิ่งกลับทางไหนอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ไอสัตว์กูยังอยู่ยมโลกอยู่เลยเว็บ
อะไรวะเว็บมีอะไร
มึงไปทางไหนกลับ
เชื่อกูวิ่งมาตรงไหนเนี่ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยไอสัตว์
เนี่ยเว็บไม่เห็นเหรอ
ยิ่งวิ่งยิ่งไม่คุ้นเลย
เชี่ยมึงขุดข้างบนออกอีกนะไปเชี่ยกูวิ่งวนไป10 รอบพวกกูหาไม่เจอสักที
ขุดดินเหรอ แป๊บนึง ตัดไม้อยู่
เอ้า
อยากกูจะมันยัดในกล่องเลย สิ่งอย่างที่กูเหลือในตอนนี้แล้วกูจะไปโดดฆ่าตัวตาย แอปข้าวกูทิ้งนี่นะ
ฆ่ามึงเหรอ
ใช่
เอาแอปเปิลไม่แดกไหมมีแอปเปิลอ่ะ
ไม่เอาอะรีมันช้ากว่า
อ่ะก็ได้ เอ้า ตายหาเลยเหรอ
กูเหลือ2 หัวใจอ่ะ
อ๋อ
กูอยู่ที่ไหนเนี่ย Come on man oh man เว้ยกูว่ากูต้องใช้เทคนิคจริงๆแล้ววะ
กูว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมกูเจอแอปเปิลทอง
แต่มันพอยังไง
เนี่ยแอปเปิลทองแบบเป็นทองเลย
ไหนอยู่ไหน
เนี่ย
มึงเจอจากไหนอะ
เนี่ยกูตัดต้นไม้อยู่ดีใช่ไหมอยู่ดีมันดอกแอปเปิลทองมาเฉยอะ
อ๋อปกติละ
ปกติใช่ไหมโอเคงั้น
เอามาดิเอาไป
โอ้ยเหี้ยพุ่ง
มึงเอามาดิ
มึงจะเอาไปทำอะไรอะ
จะดู
ไอสัตว์ไอ้กู
เอาปั๊บ
เวฟ
เอาไป
อ๋อ
เดินอยู่ๆแล้วกูก็ล่วงมาที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้กู ว่ากู
นับดูนี่นับดูนี่ดูนี่
อย่า
อยากขึ้นไปเวฟกูอยากขึ้นไป
ได้โอเคครับกูจะส่งมึงกลับมา
อยากขึ้นไปกูอยากขึ้นไปเวฟกูต้องทำไงกูต้องทำไง
เป็นเฮียอะไรแหละก็ไม่รู้เลยตอนเนี้ย
นั่นไบโอมึงวะ
แชมป์
ฮะ
รีสตาร์ทมันใช้ไอ้นั่นเท่าไหร่นะ
อะไรอะ
แฟกเมนต์
จำไม่ได้
เฮ้ยต้นอะไรวะเนี่ย
แล้วใช้โบนอ่ะ
เอ้ยเรียแต่มันใช้ fragment 2,500
ต้นไม้พังละ
แฟกเมนต์เท่าไหร่นะ2,500
ขวาน
บูมก็ซื้อได้
2,500
คือสองรอบ5,000ขาด อะไรวะ500เยอะแม่ เดี๋ยวกูไปดูกระดูกกูว่ากูใช้กระดูกรีได้อยู่เพราะว่า กูจะฟาร์มมาร์ทที่ตอนนี้คือกูจะทำก็คือผลไฟ ดาบโพแล้วก็คาร์บนิต ก็เชื่อตาบกูอยากทำมากเลย
ไปไปไปอยากกูคนเองมาเอามามา เอามาเอามา
ไป
เดี๋ยวกูค้นให้ ขอบใจขอบใจ
เอาไอ้ที่นี่ไปด้วย
เอาละ โอเค
เออแชมป์กูจะลองหาวิธีตามหามึงดูนะแชมป์
เหี้ยอะไร
แชมป์
ฮะ
แชมป์แชมป์
สรุปมึงก็ยังไม่ได้ทำเป็นภาษาไทยใช่ไหม
อ่า
แจ้งเลย กูว่ากูมานั่ง
เอาไอ้สัตว์พอไอ้เหี้ยกูกดแชร์เสือกหายไอ้เหี้ยเมื่อกี้แบบหน้าจอสั่นระดับอัลติเมทไอ้แชมป์ โคตรสั่นเลยไอ้เหี้ย
นี่แชมป์มึงอยู่ในที่ที่ลึกที่เดิมใช่ไหมแชมป์
กูเจอมาน้ำ
ฮะ
กูเจอหมาน้ำหมาน้ำเฮีย
แชมป์มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงป่าละง้อไอ้เฮีย
มึงกลับ
ป่าละง้อที่ไม่ใช่ที่เดิมมาเว็บ
หาทางเดินกลับหลังมา
กูหาทางไม่เจอเลยไอ้เฮีย
วิ่งหาทอช
เฮ้ยกูเจอไอ้นี่หมาน้ำสองตัวเลย
มาน้ำ มาน้ำมาน้
ตัวอะไรวะ เอ็กซ์โซดอลเหรอ
เออ
ำอ๋อ สีนั่นปะสีหายากปะ
ไม่มันเป็นสีธรรมชาติมึงต้องเอาไปวางเอง
อ่าต้องวางอีก
เอ็กซ์โซดอล
ยากนะ
ไม่เจอทอชบ้างเหรอวะแชมป์
อ๋อขุดก็มีไหมมีที่ขุดแม่งไม่ขุด เฮ้ย ช่าง
แบงค์ครับคุณแบงค์ใช้ยาสีฟันอะไรครับ
คอเกตครับ
ถามแบงค์ไม่ได้ถามมึงไอ้เหี้ย
โอเค <laughs> เอาเดี๋ยวตอบให้ <laughs> ลบหน่อย
เกลืออย่างเดียวไม่พอต้องหลุดเลทด้วย
คอเกตหลดเลสสมุนไพร
อ้าวเหี้ยกูตกอีกแล้ว แชมป์ เมื่อไหร่มันจะหาทางกลับได้วะแชมป์ มึงอยู่วายเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ว้าว
ไอ้แชมป์
ฮะ
X Y Z เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ไปหนึ่ง
โปเกมอน X Y Z
เขียนมาในเกมอะเขียนส่งมาในแชทเลยเกม เพื่อได้วิ่งหาถูก
แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นสักพัก
กูอยู่ x -88 z z -3 เออ Z เฮียเลย กูอยู่ x -88 y -3 แล้วก็ z -62
8ก็อยู่ข้างหน้ากูไม่ไกลมาก-3ลงไปอีกบล็อกนึง งานนี้ผมว่าย่อการเลยนะน้องๆ Z เท่าไหร่นะ
Z 3ไม่ Z 3เฮีย Z 63 -63 -63
Z -63 63อยู่ตรงกู
ผมเต้ไฟเยอร์
เออไหนๆกูมีโอกาสได้
อยาก
ยางเหล็กและยางแม่หมดเลยแล้วกัน
ย่างมันไม่ได้เรียกว่าเผาเหรอวะ
เรียกยางเลย
อ๋อย่างเหรอย่าง
อ้ายเหี้ยกูตก
ตายไหมนะ
เฮ้ยกูเจอมาน้ำอีกตัวหนึ่ง
แชมป์จับด้วยได้ไหมนะจับได้ไหมนะ
กูมีสามตัวเนี่ยไอ้สัตว์
สวยเอามาเลยเรียกสามตัว
ในทางชอบ jump scare กูวะ
เกิดเอาเกิดเอาเลยเฮีย
ดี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 
ใช้ pickaxe หินนะไม่มี pickaxe เหล็กแล้วกูเจอ lapis ด้วย
น่าเสียดายเนาะ
กูได้ไม่เป็นไรหรอก lapis อะ เยอะเยอะด้วยเหี้ย
ว้าวน่า
เราไม่ต้องขุดตรงไปหามึงอีก20กว่าบล็อกอะเพื่อที่ขุดไอ้เหี้ยนี่ที่แม่งแข็งที่หายอะ
โชคดี ระหว่างนี้ก็จะเก็บเบอร์รี่แดกรอ
อาร์มเบอร์รี่กูเอามาปลูกที่บ้านแล้วนะ
Z เท่าไหร่นะ Z เท่าไหร่นะ
Z -3
X -3
Z เฮียเลย เออ Z -63 Y -3 Z 80 X 88
เกชางูไปหามึงละ
มึงลงมาเจอป่าละง้ออะไรนั่นแหละที่กูอยู่
อันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะแชมป์การที่กูจะลงไปหา
เฮ้ย กูเห็นอะไรเสียงปูเมื่อกี้
จะบอกนะเจออีกแล้ว
เหี้ยเอ้ย
อะไรของกูใช่กูเจออีกแล้ว
สุดยอด
กูเจออีกแล้ว เจอห้าตัวแล้ว
<laughs> เดอะซอมบี้ค่ะ
เดี๋ยวนะ เวฟมึงลงมามึงมีของอะไรในตัวบ้างวะล่ะ
มีแค่ pickaxe หิน
อ๋อโอเค
เอา
แล้วก็ lapis ที่ตกตายหาไปแล้วเมื่อกี้
เอาพี่แอคเหล็กเปล่า
pickaxe เหล็กมา
เอาไปให้ละ กูคราฟใหม่ได้
กูรู้กูพอจะรู้วิธีไปอยู่นะแต่ว่ามันเหมือนมันจะไกลไปหน่อย
เฮ้ยตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะจะมาตักกันหน่อยไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อยู่นี่ไงคือ
เออเอามาเลี้ยงได้
ปัญหาเลยแชมป์ปัญหาคือมึงไม่ได้วางช็อตไว้มึงใช้ OptiFine ช่วยอะ และมันทำให้มึงหาทางกลับไม่ค่อยจะเจอเว้ยแชมป์
แล้วปกติเวลากูกลับกูก็แค่โดดตายอะ
เออ
ปกติมันสะดวกสบายเกินไง
เออในไงไม่สะดวกสบายแล้วไง สร้างกัน
ของเรียนเต็มเต็มเต็มตัวแล้วไม่ใช่จะเต็มตัวแล้วเต็มเลยไอ้เฮีย
อยู่มุมนี้แล้วกูต้องตรงไปอีกยาวมากเลยอะ
นะ ไม่มีอะไรทำมาสร้างบันไดเลยเลยนะ
ไม้อะสร้างบ้านเถอะนะคุณนะ
ไม่บ้านเราอยู่ในถ้ำนี่แหละดีแล้วสวยละ
ให้สวย
สวยสวย ดีแล้วดีแล้ว
เมื่อกูเจอลายพิษแล้ว
เฮ้ยซอมบี้ แตก
เอากูเจออีกตัวนึงละ
กูอยู่ใกล้มึงเรื่อยๆ กูอยู่ใกล้มึงเรื่อยๆแล้วแชมป์
กูเจออีกตัวนึงละ
โอ้ห้าตัว
แล้วกูเห็นชื่อมึงละ
เจอเยอะเกินไปเปล่าน่ะ
มึงไม่เห็นชื่อกูเหรอแชมป์
กูสนใจมาน้ำ กูสนใจหมาน้ำอยู่ตอนนี้เว็บ
มึงก็จะไม่มีทางออกเพราะแชมป์
ผมไม่ชอบแฮมเบอร์เกอร์แต่นี่คือโรตี
กูจะบอกว่ามีคนนึงเว้ยเขาเดินผ่านเพชรไปแบบไม่สนใจเลย
กูใช่ปะ
เวลาปีด
กูใช่ปะ
คือกูในตอนนี้กูไม่ได้ขุดเพชรแต่ตอนนี้กูวิ่งผ่านเพชรมาเลย
จะขุดไหมล่ะ จะเช้าแล้วด้วย
ก็อยากขุดนะ
อย่าค่อยขุดก็ได้แบบเห็นไอ้แชมป์ปุ๊บแล้วก็พาแชมป์กลับแล้วก็ขุดเพชรเนี่ย
พี่กูจะหาทางกลับเจอ
โอเคกูว่ากูกลับดีกว่า
แชมป์เมื่อกี้กูยังหามึงเจออยู่เลยแชมป์เมื่อกี้เนี่ย
กูเดินโซนไปที่ไหน <laughs> วะเนี่ย
มันก็เดินไปปิด
ใช่แชมป์มึงเดินห่างจากกูเมื่อกี้กูเห็นชื่อแล้วอยู่ๆชื่อมันก็หายไปเลยอ่ะ
วันนี้ไงกูเจอที่เดิมแล้วหรือเปล่านะ
มีการหรือเปล่าเนี่ยนะ
แชมป์มึงเห็นชื่อกูไหม
โอเคเช้าละ ตัดไม้ฮะ
เห็นชื่อกูไหมแชมป์ มึงเห็นไหมเนี่ย
ไหนวะ
เฮียชื่อหายไปละ
โอ้ซอมบี้
ไอ้แชมป์ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินไปไหนไม่ต้องเดินไปไหนมึงยืนอยู่ที่
ไหนวะ <laughs>
<laughs> แชมป์แม่งเหมือนมึงเดินทางเหมือนโซโลไอ้เหี้ย มึงเป็นโซโลใช่ไหมเนี่ยแชมป์
ก็เป็นเสกโลโซ
เสกโลโซ
แชมป์กูต้องการท็อต
เฮ้ยเอา
มึงยังไม่เห็นกูอีกเหรอวะ แชมป์ ข้างล่างเนี่ย
สามคน
ไหนวะ
6 S ลบใช่ไหม
เดินเดินเดินมาข้างหน้า กลับมาเดินเดินกลับมาเดินกลับมาข้างหลัง
อันหนึ่งกูขุดไอ้นี่อ่ะ
มึงจะเห็นรูอ่ะมึงจะเห็นรูอ่ะแชมป์รู
เชี่ยทิ้งอะไรดี
โอ้
รู
วะ เชี่ยกูมีปลาปลาดอลลี่มีปลาดอลลี่อยู่19ตัวไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์
ตามมาตามมา
ใช่
ของมันเต็มเลยอ่ะกูเพิ่งทิ้งปลากูทิ้งไอ้นี่ไปไหมเหรอ
เก็บให้ก็ได้เฮีย
ไม่เอามา มา
งกอีกไอ้ที่ไหน
นี่
เข้าตัวมึงไปแล้ว
โอ้ต้องกลับแล้วเหรอกูอยากได้สักตัวสองตัว
อืม เอาในเหี้ยกลับมาเถอะ
แล้วกูอยากได้สักตัวสองตัว
ไปเตรียมตัวสร้างบ้านละกู
กูมีปฏิทานนานๆแน่ในการหาสักตัวสองตัว
เอามาปล่อยบ้านก่อนเอามาปล่อยบ้าน
เจอซอมบี้ไอ้สัตว์ไม่ใช่มึง
<laughs> ไม่อยากได้มึงมึงออกไป
ไม่เจอแล้ว
เอาละ
แย่ว่ะ
ลงมางั้นก็ลงมาเร็ว
อ่า
อยากขึ้นไปหาอะไรทำแล้วแชมป์
<laughs>
<laughs> ไอ้นี่แม่งก็เดินไปทั่วอีกคนนึงแม่งก็ตามหาแทบตาย
โอ้นี่คือป่าละมอตอนแรกเหรอ
เออขุด
เอี้ยมึงบูดแชมป์มึงเอาบูดไปแล้ว
โอ้
เดี๋ยวขอจำแมปก่อน
<laughs>
เบิกกูดีโง่เบิกกูไม่ได้หรอกไอ้กาก
ยี่สามตัวไอ้สัตว์
โอเค
แค่สามตัวเว็บ
แต่แชมป์มึงเดิน มึงไอ้นี่มาเลยแชมป์โยโร โยโรมาเลยแชมป์มึงก็จะเจอแล้วมึงจะเจอทางต้นน้ำตรงนี้ You don't have a สมองแชมป์จำความจำมึงบูดนะแชมป์มึงบูดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไปหลงอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ไม่มันต้องขึ้นทางนี้สิวะ ทางขึ้นมันสุดยอดมากแชมป์
ทำไมมันบูดจังวะ
โอ้ย
อ้าว
กูตก ขึ้นยังไงทีเนี้ย แชมป์มึงอย่าเดินไปนะมึงอาจจะหลงได้นะเพราะกูก็หลงมาแล้วรอบนึงถ้าเกิดมึงเดินผิดทาง
เฮ้ยกู
ใช่ใช่ใช่เดินขึ้นไปนั่นแหละ
เชื่อว่ากูเดินถูกเลย
ปุ้มไอ้เหี้ยหลงอีกแล้ว
นั่นผิดแชมป์นั่นผิดทางแชมป์เดินกลับมา
มึงเป็นโซโลปะเนี่ยแชมป์
<laughs>
ขึ้นทางนู้นโว้ย
โอ้ขึ้นทางนี้เหรอโอ้
เดี๋ยวไอ้แชมป์จะเป็นโซโลเลยไอ้สัตว์
กูบอกเลยให้ระวังไอ้เหี้ยนี่
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยระวังไอ้สัตว์ไปทางนู้นเลย
<laughs> อ้าว
อย่าบอกนะหลงทางอีกละ
ไม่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 มันแค่มีบล็อกไอ้นี่บล็อกมันบังหน้ากูแล้วกูขึ้นไปไม่ได้
อ๋อ อ๋อ นึกว่าหลงทาง
โอ้กูกลับมาแล้วกลับมาน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออแชมป์มาปล่อยตรงนี้มา
ไม่ต้องทำที่ขังก่อนมันออกไปได้
อ่า เนี่ยกูอุตส่าห์สร้างบ่อ มันมีบ่อน้ำอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ยนับนับนับ
ว่า
มาเอานี่ไป
เก็บใส่ไว้ในกล่องแล้วกัน เอาละ อ๋อเพียรเลย
ไดมอนด์
สามแล้วเอ้ยหกอันเลย ครับโต๊ะ enchant กับ pickaxe ได้เลยอ่ะ
ยังไม่ต้องคราฟหรอก
เดี๋ยวเราต้อง craft ใช่ไหม
เอ้ยเพชรหายเพชรหายเอ้ยใครขโมยเพชรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายหมดเลยเฮ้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 ย